ตั้งคำถามยังเชื่อมั่นในรัฐบาลประยุทธ์ไหม ดาราตอบเพียบ อึ้งสุดของทูลกระหม่อม ในสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ถือเป็นบททดสอบอย่างดีกับฝีมือการจัดการปัญหาของรัฐบาล ทั้งเรื่องการเยียวยา ด้านเศรษฐกิจ การจัดหาวัคซีน และอื่นๆ แต่ก็ดูเหมือนว่ายิ่งนานวันเข้าการตัดสินใจ และมาตรการต่างๆหลายครั้งของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เกิดข้อผิดพลาดมากมายทั้งการจัดหาวัคซีนที่ล่าช้าและไม่หลากหลาย ทำให้เกิดการระบาดในระลอกที่ 4 โดยไม่มีทีท่าว่าเหตุการณ์จะดีขึ้น การเร่งฉีดวัคซีนเพื่อเปิดประเทศ ที่แม้จะให้คำมั่นสัญญาจะเปิดประเทศใน 120 วัน แต่การเร่งฉีดนั้นยังไม่เร็วพอ รวมถึงการเยียวยาที่คนต้องตื่นมาแย่งกัน จนทำให้ล่าสุด ไทยรัฐออนไลน์ได้เปิดโพลเพื่อถามว่าคุณยังเชื่อมั่นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ อย่างไรก็ตามในโพลนี้ได้มีเหล่าดาราออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่ง ตั้งแต่กระแตอาสยามที่บอกว่าตนไม่เชื่อในรัฐบาลประยุทธ์เลย ไม่มีเลย บ้านเมืองไม่ได้ดีขึ้นตลอด 7 ปี หรือแม้แต่ต้นธนสิทธิ์ที่บอกว่าบริหารประเทศเหมือนเล่นขายของ ถ้าไม่ถนัดก็ให้คนอื่นทำ โรคระบาดมา 2 ปี มันชัดเจนมากๆ ว่าคุณจัดการไม่ได้หรือบอยสิทธิชัยที่บอกว่าตนไม่เคยเชื่อเลย และไม่มีวันเชื่อ ออกเถอะครับ ที่ได้ไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ ให้นักบริหารหรือนักธุรกิจมาบริหารดีกว่า อย่างน้อยมันอาจจะใช้เวลา แต่ดีกว่าท่านใช้เวลาในตอนนี้ทำลายประชาชน และประเทศพังพินาศ นอกจากนี้ยังมีดาราอย่างอ๋อมสกาวใจที่บอกว่าไม่เคยเชื่อ เพราะบริหารประเทศได้ล้มเหลวแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่ยอมรับผิดชอบ โทษประชาชน ทางด้านพลอยเชอร์มานก็พูดเหมือนกันว่า ท่านได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าท่านบริหารประเทศได้ล้มเหลว พังพินาศอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างไรก็ตามคำตอบที่ดูจะมีคนสนใจมากที่สุด คือคำตอบของหม่อมหลวงปิยพัฒน์ ภิรมย์ภักดีที่บอกว่าไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อมา 2 ปีกว่าแล้ว และคำตอบในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ตรัสว่าเหนื่อยเพลีย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ